โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่หน้าเว็บของ วี ไอ พี Store Shop นั่นเองนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาแจกโค้ดฟรีกันนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับลิงก์เข้าเว็บนะครับทุกคนเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับทุกคนก็สามารถกดเข้ามาที่หน้าเว็บกันได้เลยนะครับ โอเคนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเติมโค้ดฟรีกันนะครับทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดเลย โอเคนะครับผมสำหรับตรงนี้ให้ทุกคนกรอกตามผมได้เลยนะครับ ก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้เป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนเป็น วี ไอ พี พี เจ ที บี สาม นะครับทุกคนกรอกตามนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรวจสอบการทำรายการไปนะครับ นี่นะผมได้โค้ดสำเร็จนะผมได้มาห้าบาทนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกันที่บัญชีนะ โอเคนะผมได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับโค้ดฟรีนะผมสามารถเช็คได้ตรง point คงเหลือแล้วก็จะอยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับโค้ดฟรีนะผมก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ทันก็รอติดตามคลิปหน้านะครับทุกคนเดี๋ยวมาแจกกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ